เราต้องการเราต้องการทวงแผ่นดินคืนค่ะ เราต้องการรั้วค่ะท่านผบ รั้วนะคะกำแพงค่ะท่านผบ
เราต้องการกำแพงค่ะ
เราต้องการกำแพงนะคะ
เราต้องการเราต้องการอะไรจากทางท่านผบบ้าง
ต้องการจะบอกท่านผบค่ะก็คือนึกว่าจะนึกว่าจะเข้าพบนิดได้นิดนึงเนาะเราในฐานะตัวแทนชาวบ้านหนองจานแล้วก็จากหลักเขตสี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้าเนี่ยยังมีพื้นที่ที่เราสูญเสียไปทั้งหมด สองพัน สองพัน กว่าไร่เลยนะคะก็คืออยากจะขอท่านผบตอนนี้คือทางชาวบ้านอ่ะส่วนใหญ่ก็คือทั้งหมดเลยอยากได้กำแพงก็จะบอกท่านเท่านี้ว่าเราอยากได้กำแพง ก็อยากจะขอพบท่านน่ะนิดนึงอะค่ะ
อืม
เออ
ทำไมทางชาวบ้านหนองจานอยากได้กำแพงอะครับ
ก็อย่างหนึ่งเลยเราอดทนกับเรื่องนี้มาสี่สิบกว่าปีแล้วอย่างที่ทุกคนทราบกันก็คือพื้นที่ตรงนี้ ยู เอ็น น่ะขอใช้ตอนนี้ทุกคนทราบทั้งหมดแล้วว่าขอใช้เป็นศูนย์อพยพของชาวกัมพูชาแล้ววันนี้คือเราต้องการให้เขาออกไปอ่ะก็คือทำเรื่องทำราวกันมาทั้งหมดอ่ะเรายื่นยื่นคำร้องยื่นอะไรมาตลอดอ่ะจนจนถึงตอนเนี้ยเราก็ยังไม่ได้ที่คืนนะคะ ที่ที่ลงรางวัดไปก็คือได้ลงได้ลงรางวัดแต่เรายังเข้าพื้นที่ไม่ได้ก็อยากจะบอกท่านผบเท่านั้นเองว่าเราขอกำแพงตอนเนี้ยก็คือทำทำให้เราให้ได้ก็คือชาวชาวบ้านทวงคืนแผ่นดินค่ะ
อืมยังไม่สามารถเข้าไปทำกินได้ทั้งแปดคนที่บอกว่าสามารถเข้าไป
ยังค่ะเพราะว่าการลงรางวัดไม่สำเร็จค่ะยังไม่สำเร็จเพราะว่าที่บอกว่าจะลงผ่าน จี พี เอส มันก็ยังไม่ไม่สามารถทำได้ค่ะ
ยิ่งยิ่งมีการเจรจาหลายๆรอบอย่างนี้เราเรามีความกังวลหรือความมั่นใจอะไรขึ้นไหม
ยิ่งมีการเจรจาหลายรอบอ่ะความมั่นใจของเราก็ยิ่งลดน้อยลงเพราะว่ามันไม่สำเร็จสักครั้งเลยตอนเนี้ยคือเจรจาอะไรเขาก็ไม่ฟังเราเลย
อ่าโอเคโอเคโอเคครับโอเคโอเคขอบคุณที่ครับรถออกครับ
โอเคค่ะ